ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านพี่น้องทุกท่าน ขอต้อนรับท่านพี่น้องทุกท่านเข้า รายการนะครับอุ่นไอรักบ้านพักพิง ซึ่งเรานั้นกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันอังคารในช่วงเวลาเช่นนี้นะครับก็คือเวลาในช่วงเวลาหลังละหมาดมักริบถึงละหมาดอีซานะครับซึ่งเราก็จะได้มาพบกันติดตามพูดคุยกันนะครับอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวข้องนะครับกับในเรื่องของบ้านมหาไทยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้านะครับผมนะครับว่าที่ร้อยตรียุทธรุ่งแสนนะครับผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับท่านพี่น้องครับวันนี้เราพบกันนะครับก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับเวลาแห่งการประกอบศาสนกิจในการละหมาดอิชาในวันนี้นะครับก็คือในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับท่านพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ยินเสียงตรงนี้แล้วนะครับก็อยากให้ท่านพี่น้องนั้นได้มีโอกาสนะครับติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับบ้านหทัยรักซึ่งท่านพี่น้องหลายท่านนะครับอาจจะได้เคยติดตามรายการนี้หรือท่านพี่น้องที่อาจจะเพิ่งเคยนะครับเข้ามาดูรายการนี้ก็ต้องขอบอกว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่นำเสนอนะครับในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับบ้านหทัยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้าซึ่งเป็นบ้านนะครับที่เกิดขึ้น จากการของบริษัทชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับซึ่งเป็นโครงการที่เรานั้นจะนำน้องๆนะครับที่ มีมีทางด้านของการที่เราจะได้รับความช่วยเหลือในด้านของที่อยู่อาศัยก็ดีนะครับในเรื่องของการศึกษาก็ดีนะครับให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ที่บ้านหลังนี้และก็ได้รับโอกาสทางการศึกษานะครับอยู่กับเราตั้งแต่ตื่นยันนอนนอนยันตื่นอีกครั้งหนึ่งเลยเรียกได้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็เป็นโครงการที่เรารับมุสลิมมะทั้งหมดนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรานั้นก็รับน้องๆได้เนี่ยประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกัน แต่ปัจจุบันนี้นะครับปริมาณของน้องๆหรือจำนวนน้องๆที่อยู่บ้านไทยในขณะนี้ก็มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม คนนะครับซึ่งหากว่าถ้ามีน้องท่านใดนะครับที่เห็นว่า ครอบครัวหรือว่ามีบ้านที่ที่ถ้ามีน้องเห็นว่าเข้าข่ายนะครับอยู่ในเกณฑ์ดังนี้นะครับก็คือได้แก่อันที่หนึ่งนะครับมีน้องเด็กกำพร้าที่บิดาเสียชีวิตหรือมารดาเสียชีวิตหรือทั้งคู่นะฮะเสียชีวิต หรือสองนะครับมีปัญหาในเรื่องของการเป็นอยู่สามนะครับมีปัญหาในเรื่องของการศึกษาซึ่งถ้าหากว่าถ้ามีน้องเห็นว่าน้องๆนั้นอยากจะได้รับโอกาสหรือควรได้รับ นะครับก็คือใน Facebook นะฮะที่ชื่อว่าบ้านหทัยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้านะครับ Facebook นะฮะที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับชื่อว่าบ้านหทัยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้านะครับหรือว่าจะติดต่อสอบถามนะครับกันที่เบอร์โทรของบ้านนะครับก็คือเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าท่านพี่น้องท่านใดนะครับมีความจำนงหรือท่านพี่น้องท่านใดนะครับเห็นว่าบ้านใกล้เรือนเคียงของท่านก็ดีลูกหลานของท่านก็ดีที่มีคุณสมบัติเข้าข่ายดังกล่าวและก็ต้องการโอกาสทางการศึกษา ซึ่งต้องบอกว่าทางบ้านไทยรักนะครับมีความยินดีที่จะนำพาน้องๆนะครับผมเข้ามาดูในการดูแลรายให้โอกาสนะครับทั้งการศึกษานะครับในเรื่องของการศึกษาก็ดีในเรื่องของความเป็นอยู่ก็ดีเราดูแลน้องๆนะครับเหมือนลูกของเราเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีน้องถ้าหากว่ามีน้องๆเข้าเกณฑ์นะครับถ้ามีน้องก็สามารถที่จะส่งประวัติดังกล่าวมาได้ตามช่องทางต่างๆหรือท่านจะมาที่บ้านไทยรักก็ได้นะครับบ้านไทยรักนั้นตั้งอยู่ที่หทัยราษฎร์ห้าสิบนะครับซึ่งท่านพี่น้องก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับมาเยี่ยมมาเยียนน้องๆหรือท่านพี่น้องนะครับการจะบริจาคนะครับให้กิจการต่างๆนะครับเพราะว่าบ้านไทยรักของเรานั้นก็มีโครงการอย่างต่อเนื่องหลายโครงการด้วยกันนะครับและก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าการที่เราดูแลน้องๆทั้งหมดสิบสามชีวิตนั้นแน่นอนครับท่านพี่น้องย่อมมีค่าใช้จ่ายที่เรานั้นจะต้องใช้ในการบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องอุปกรณ์การศึกษาเรื่องของอาหารเรื่องปัจจัยสี่ทั้งหลายนะครับถ้าพี่น้องแจ้งความจำนงมาได้นะครับหรือถ้าพี่น้องจะร่วมกันบริจาคนะครับก็ที่บัญชีนะครับของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้านะครับวงเล็บเพื่อบ้านหทัยรักนะครับ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขาโลตัสทาวน์อินทาวน์นะครับเลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับท่านพี่น้องก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับในช่องต่างๆที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับ ท่านพี่น้องครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลอดสัปดาห์นะครับก็มีท่านพี่น้องที่มีความประสงค์นะฮะที่จะช่วยเหลือน้องๆในด้านต่างๆนะครับตามความสามารถของท่าน ต้องบอกว่าท่านพี่น้องครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ดีหรือวันธรรมดาก็ดีนะครับถ้าท่านพี่น้องท่านใดที่มีความถนัดในด้านต่างๆท่านพี่น้องก็สามารถที่จะมาร่วมกันนะครับเปิดโอกาสให้กับน้องๆบ้านไทยรักได้รับความรู้หรือได้รับโอกาสต่างๆได้อย่างเช่นหลายบ้านนะครับก็มีโอกาสรวมตัวกันเข้ามาร่วมกิจกรรมก็คือการเลี้ยงอาหารก็ดีนะครับหรือหลายท่านเนี่ยอยู่ไกลนะฮะไม่สามารถที่จะมาที่บ้านไทยรักได้ท่านก็ส่ง ส่งเรื่องของอุปกรณ์การศึกษาส่งปัจจัยชีพมาทางไปรษณีย์ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีอยู่หลายครอบครัวด้วยกันนะครับมากันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับก็จากนะครับดรสรินาปรีชาเลิศและครอบครัวนะครับ ก็คือจากบริษัทเอเชียอินโนเวชั่นแอร์เทคนะครับก็ตามภาพเลยนะฮะที่ขึ้นขณะนี้นะครับก็ได้เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นได้ว่าแต่ละครอบครัวนะครับอย่างครอบครัวนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะฮะ เลี้ยงอาหารกับน้องๆเนี่ยฮะตามภาพนี้เลยครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่ท่านพี่น้องสามารถร่วมกันนะครับที่จะดูแลน้องๆก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถต่างๆอย่างครอบครัวนี้นะครับของท่านดร.สรินาปรีชาเลิศนะครับ นะครับก็ได้แก่นะครับคุณ รัตดากุลนะครับก็ ทำนะฮะ น้องๆสองพันห้าร้อยหกสิบสามเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นนะอ่านี่ ก็เป็นเรื่องของครอบครัวของคุณยาซีนรัตดากุลนะครับได้นำสิ่งอุปโภคบริโภคนะครับมาให้กับน้องๆนะครับอ่าตามภาพนะฮะแต่เห็นได้ว่าน้องนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยนะครับเป็นการต้อนรับท่านพี่น้องนะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนกัน ท่านพี่น้องได้นำโอกาสของท่านนะครับมามอบให้กับเราน้องๆก็ได้รับโอกาสที่ดีนะครับจากท่านพี่น้องไปในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดียิ่งนะครับที่ท่านพี่น้องได้ร่วมให้โอกาสกับเราและก็ให้โอกาสกับน้องๆด้วยนะครับทางผมและทีมงานนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮ์คอรอนนะครับขอร้องทรงตอบแทนความดีให้กับทุกท่านนะครับ มากันที่กิจกรรมต่อไปนะครับอันนี้ก็มากันหลายท่านนะครับเป็นกิจกรรมที่ท่านพี่น้องนะครับก็คือคุณฮัจยะฟาติมะคุณสุรีคุณฮาวาคุณอนัทวิหวานะครับคุณฮาวาเข็มทองคุณมาริยาการิมีคุณบีบีมูฮัมหมัดนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาเยี่ยมน้องๆนะฮะและทราบมาว่านะฮะเยี่ยมน้องๆทุกปีเลยนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมนันทนาการนะฮะก็คือกิจกรรมที่มีความสนุกสนานสอดแทรกความรู้นะครับพร้อมกับสันทนาการนะฮะ พร้อมทั้งความรู้ที่สนุกสนานสำหรับเด็กๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้นำสิ่งของใช้จำเป็นนะครับมามอบให้กับน้องๆนะครับก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้นะครับจะเห็นว่าภาพที่เกิดขึ้นนะฮะในบ้านไทยรักนะครับท่านพี่น้องก็มาร่วมกันนะครับอย่างหลายๆท่านอย่างครอบครัวนี้นะฮะก็มากันทุกปีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอบคุณท่านพี่น้องนะครับที่มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลน้องๆนะครับในการที่พวกเราท่านทั้งหลายนั้นนะครับจะได้ดูแลท่านให้โอกาสน้องๆน้องๆได้รับโอกาสสิ่งนี้และนำไปพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตนะครับยะซากุมุลลอฮ์คอรอนนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีกับทุกท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าเรานะครับได้อยู่กับน้องๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าในวันนี้นะครับโครงการของเราบ้านไทยรักนะครับมีน้องๆดูแลทั้งหมดสามสิบสามคนด้วยกันนะครับในการดูแลน้องๆสามสิบสามคนเนี่ยย่อมมีมาตรการต่างๆในการที่ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปกครองด้วยกับคุณครูหรือว่าด้วยกับน้องๆนะครับที่มีเรื่องของสภาเยาวชนเกิดขึ้น อีกหนึ่งโครงการนะครับที่ทางบ้านไทยรักนะครับได้ทำกันอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำนะครับนั่นก็คือโครงการอยู่ดีกินอร่อยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ต้องบอกว่าเรานั้นดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับที่นอนเล่นนะครับการใช้ชีวิตในบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการกินอร่อย การกินอร่อยก็หมายความว่ามีอาหารที่ดีนะฮะครบทั้งห้าหมู่ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเด็กๆนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงสัปดาห์ช่วงต่อไปนี้นะครับเราก็จะมาพบกันในเนื้อหานะครับสำหรับช่วงนี้นะครับพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาละหมาดเป็นได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสามัคคีการอยู่ร่วมกัน ได้เรียนรู้กับนิสัยของคนหลายๆคนที่มาอยู่ร่วมกัน
ได้ศาสนา ได้มิตรภาพ ได้พี่น้องได้เพื่อน ได้ทุกอย่างรักค่ะผูกพันกับบ้านหลังนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้ให้ทุกอย่าง
ได้อะไรจากบ้านหาไทยรักบ้าง ได้อนาคตที่ดี มีประสบการณ์มากมาย ได้ทำกิจกรรมอะไรหลายอย่าง ได้เรียนรู้ถึงศาสนามากขึ้น
ได้หลายอย่าง แบบได้ศาสนาเนี่ยให้เรารู้กุรอานแบบเราอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเราไม่เคยท่องจำกุรอานเลยแต่มาอยู่ที่เนี่ย เราได้รู้จักแบบอัลลอฮ์แบบเนี่ยอย่ายิ่งใหญ่นะอะไรประมาณเนี้ย
ก็ได้อะไรหลายๆอย่างมีประสบการณ์ใหม่ มี มีความอบอุ่น มีเพื่อนเยอะแล้วก็มีที่เรียนศาสนา
ได้ความอบอุ่น ได้รักผูกพันกับเพื่อนที่นี่ได้รู้นิสัยหลายๆคนว่าเป็นยังไง เราก็ได้ได้หลายๆอย่างที่เราไม่เคยมีมาก่อน
หนูได้เรียนหนังสือค่ะ ได้รู้ศาสนา ค่ะได้มีเพื่อนได้มีอนาคตที่ดี
ได้เรียนโรงเรียนที่ดีๆมีเพื่อนเยอะได้ละหมาด ได้ละหมาด แบบได้ละหมาดพร้อมกันอ่ะได้อ่านกุรอานแล้วก็ได้สิ่งที่หนูคิดว่าถ้าหนูอยู่บ้านหนูจะไม่ได้มันเลย
สนุกมีเพื่อนเยอะ รู้สึกไม่ไม่เหงามีคนเล่นด้วย อ่านกุรอานได้ แล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่างได้เรียนรู้หลายอย่าง
สมัครสมาชิก YATEEM TV วันนี้รับสิทธิประโยชน์ถึง สี่ คุ้ม คุ้มที่ หนึ่ง เลือกรับของฮาดิยะห์หรือสินค้าจาก YATEEM TV ได้เลย คุ้มที่ สอง ซื้อสินค้าจาก YATEEM TV ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มที่ สาม รับส่วนลดจากร้านค้าที่เข้าร่วมรายการเพียงแค่โชว์บัตรสมาชิก YATEEM TV หรือ วี ไอ พี Card คุ้มที่ สี่ ได้ช่วยร่วมรักษา YATEEM TV กระบอกเสียงของเด็กกำพร้า สมัครสมาชิก YATEEM TV วันนี้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปี บัตรดีๆ ที่คุณควรมีติดกระเป๋า สมัครสมาชิก YATEEM TV โทรเลย
ศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ เก้าเจ็ดศูนย์สอง
มาเป็นครอบครัว YATEEM TV ด้วยกันนะครับ
เตรียมพบกับมหกรรมฮาลาลกรุงเทพ Bangkok Halal สองพันยี่สิบเอ็ด Look Forward กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Bangkok Halal สองพันยี่สิบเอ็ด Halal Look Forward
กลับมาพบกันนะครับในช่วงที่สองนะครับของรายการอุ่นไอรักบ้างพักพิงนะครับท่านพี่น้องครับหลังจากที่ช่วงแรกนะครับผมได้เกริ่นนำไปถึงเรื่องของโครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านไทยรักนั่นก็คือโครงการอยู่ดีกินอร่อยนะครับท่านพี่น้องครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสามท่านที่อยู่กับเรานะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณครูไฮฟะมะหลงนะครับซึ่งเป็นคุณครูแม่บ้านไทยรักนะครับขอเชิญทักทายท่านพี่น้องหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านที่สองนะครับต่อไปนะครับก็คือน้องกันซายอดนรงค์นะครับ เชิญทักทายท่านพี่น้องทางบ้านนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมท่านที่สามนะครับก็คือน้องอัศลีนาโพงามนะครับขอเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะครับวันนี้นะครับพาทั้งสามท่านมาพูดคุยกันเรื่องอาหารการกินและที่อยู่อาศัย <laughs> นะครับผมนะฮะต้องบอกว่าท่านพี่น้องครับในโครงการอยู่ดีกินอร่อยนะครับผมก็เป็นโครงการหนึ่งที่บ้านไทยรักได้มีการขับเคลื่อนอยู่มาตลอดเวลานะครับคุณครูไฮฟ้าครับในโครงการที่เราทำเนี่ยนะฮะวัตถุประสงค์จริงที่เราทำโครงการอยู่ดีกินอร่อยเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อะไรที่เราได้ทำให้น้องๆนะครับขอเรียนเชิญนะ
วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเราอยากให้น้องๆค่ะได้รับสารอาหารที่ครบห้าหมู่คือกินแล้วน้องๆได้ได้รับประโยชน์
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าเวลาที่เรากินของของที่มีประโยชน์แล้วก็ดีด้วยมันจะดีต่อสุขภาพร่างกายของเราใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจอะค่ะ
ครับ ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือหลักๆตรงนี้แหละค่ะ
และในส่วนของความหมายของคำว่ากินออยู่ดีกินอร่อยเนี่ยนะฮะมันครอบคลุมความหมายถึงถึงอะไรบ้างจะเป็นอาหารการกินอย่างเดียวไหมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
ก็คือจะครอบคลุมทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินแล้วก็ที่อยู่ประจำวันนะคะคือไม่ว่าจะเป็นที่นอนอ่า
ครับ อืม
สนามเด็กเล่นหรือว่าที่น้องๆใช้ทำกิจวัตรประจำวันค่ะ
ครับส่วนใหญ่แล้วลักษณะของกิจกรรมเนี่ยจะออกมาในรูปแบบของของยังไงบ้างครับคือหมายความว่าได้มีการแบ่งหน้าที่น้องๆไปดูแลกิจกรรมตรงไหนยังไงบ้างอันเนี้ยช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบคร่าวๆหน่อยนะฮะ
ก็คือสำหรับกิจโครงการนี้ใช่ไหมคะโครงการ
ครับผม
โครงการนี้ก็คือจะมี อ่าครูแม่ค่ะเป็นคนที่
ครับ
ออกตาราง
ครับ
อาหาร ใช่ค่ะในแต่แต่ละประจำสัปดาห์ค่ะ
อืม ครับ
ก่อนที่เราจะออกก็คือเราจะถามน้องๆก่อนว่าในสัปดาห์นี้เขาอยากกินอะไรก็คือถามเขาก่อน
อืม ครับก็คือถามน้องๆน้องๆก่อนเลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เราจะออกมาเป็นตารางให้แล้วก็จะให้ที่โต๊ะเรียมค่ะแม่ครัวของเรา
นะฮะ อ๋อแม่ครัวเราชื่อชื่ออะไรนะครับ
โต๊ะเรียมค่ะ
โต๊ะเรียมนะครับผมโต๊ะเรียมนี่คือเป็นแม่ครัวของเราประจำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมก็อันนี้ก็หมายความว่าเราได้มีการซาวเสียงกันดูแล้วว่าน้องอยากกินอะไรแต่ว่าโต๊ะเรียมเองก็จะไปหาซื้อวัตถุดิบ ที่ที่ให้น้องเนี่ยได้มีวัตถุประสงค์ให้ครบห้าหมู่ นะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกอ่าทุกๆวันเสาร์หนูจะเป็นคนให้ตารางให้ตัวเรียนเพราะว่าทุกวันอาทิตย์ตัวเรียนตัวเรียนจะไปซื้อ
อืม ครับ
ใช้วัตถุดิบค่ะ
ครับแล้วในส่วนของการดูแลสถานที่ต่างๆอย่างอย่างน้องๆเนี่ยเขาจะอยู่ในห้องใช่ไหมฮะก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นห้องพักห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรของเขาเนี่ยเราได้มีการอ่าให้เขารับผิดชอบกันยังไงในส่วนนี้บ้างครับกับโครงการนี้
ก็คือตรงนี้จะเป็นเราจะสอนให้น้องๆคือที่อยู่ของเขาต้องสะอาดใช่ค่ะต้องหนึ่งเราจะเน้นถึงความสะอาด
อืม ครับ
แล้วก็เรียบร้อยค่ะเพราะว่าหนึ่งเราเป็นมุสลิมะห์ด้วยเราต้องเอ่อฝึกในการ
ครับ ครับ
เอ่อมีความเรียบร้อยในตัวเองค่ะ
โอเคเราก็ปรึกษาก็คือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการให้น้องเป็นมุสลิมที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกินดีนะครับผมออยู่ดีกินอร่อยเนี่ยแล้วก็ปลูกฝังเน้นย้ำทั้งเรื่องของสุขภาพพลานามัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาวะที่เป็นเรื่องของความสะอาดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมี วี ที อาร์ นะฮะที่เป็นของคุณครูอะไรนะครับ
คุณครูรุกอยะห์ค่ะ
อ่าคุณครูโรกอยะนะครับเดี๋ยวถ้าทางทีมงานพร้อมแล้วนะครับช่วยเปิดให้นิดนึงนะฮะเป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับสำหรับโครงการอ่าโครงการอยู่ดีกินอร่อยนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่เราได้ทำมาเพื่อนำเสนอกับท่านพี่น้องให้รับทราบถึงโครงการนี้คร่าวๆนะครับเชิญครับ
ดิฉันนางสาวรุกยา ริสมัน ซึ่งดำรงตำแหน่งครูแม่ ฝ่ายปกครองบ้านหทัยรักค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโครงการอยู่ดีกินอร่อย ของบ้านหทัยรักนะ เราต้องการให้เด็กได้รับโภชนาการและสารอาหารที่ครบห้าหมู่ และได้รับประทานอาหารที่รสชาติดีอร่อย บ้านหทัยรักได้จัดสรรตารางเมนูอาหารในแต่ละสัปดาห์ โดยให้เด็กๆได้คิดเมนูอาหารที่เพื่อเด็กๆจะได้รับประทานอาหารอย่างที่เขาต้องการ เพื่อที่เขาจะได้มีความสุขในการรับประทานอาหารของเด็กๆค่ะ
ครับผมนี่ก็คือโครงการนะฮะที่เมื่อกี้คุณครูคุณครูอะไรนะฮะ
คุณครูรุกอยะห์ค่ะ
คุณครูกอยะนี่เราอาจจะไม่ได้เจอในสื่อบ่อยๆนะครับแต่ว่าเป็นครูแม่ของเราเหมือนกันนะครับที่อยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือที่พูดถึงเนี่ยก็จะเป็นการครอบคลุมหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับหรือว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ
ใช่
ทีนี้เนี่ยนะฮะก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับต้องถามน้องๆก่อนนะครับถามกันซานะครับผมกันซาครับ โครงการนี้เนี่ยนะเราเนี่ยอาจอย่างเรื่องของที่นอนที่นอนที่ห้องพักของเราเนี่ยเราได้รับมอบหมายให้ดูแลยังไงบ้างมีการแบ่งเวรกันไหมยังไงบ้างช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยครับ
<laughs> ก็คือว่าจะมีการแบ่งเวรในการทำความสะอาดห้องนอนห้องน้ำระเบียง
ครับ
ค่ะ
อืมระเบียงระเบียงด้วยเหรอฮะ
แล้วก็ ค่ะ
ระเบียงนี่คือดูแลเราดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ <laughs> ก็ กวาดเช็ด
กวาดเช็ดอันนี้คือเป็นเวร
ใช่ค่ะ
มีมีการแบ่งเวรยังไงตามอายุหรือว่าตามยังไงบ้าง
เขาก็คะกันไปให้พี่อยู่กับน้องด้วยเพราะว่า
ครับ
บางที แบบให้พี่สอนน้องทำความสะอาดเงี้ยถ้าน้องทำไม่เป็นนะคะ
ครับผมท่านพี่น้องครับต้องขออนุญาตเรียนนิดหนึ่งนะฮะลืมแนะนำกันซานิดหนึ่งฮะกันซานี่เรียนอยู่ชั้นระดับชั้นไหนแล้วนะฮะ
มห้าค่ะ
มัธยมศึกษาปีที่ห้าแล้วครับท่านพี่น้องดูน้องเด็กๆอย่างนี้นี่มห้าเลยนะครับท่านพี่น้อง อย่างนี้ก็แสดงว่ากันซาเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นพี่โตๆแล้วอันนี้ก็จะดูแลน้องๆอีกระดับหนึ่งด้วยและอย่างอัสลีนานี่ก็เหมือนกันอัสลีนานี่จะเป็นเราดูแลในส่วนไหนบ้างของของห้องนอนของอะไรเราวิธีการดูแลทำไงบ้างครับ
ใช่
หนูทำเวร ห้องนอนแบบว่ากวาดเช็ดทุกวัน
ครับ ทุกวันเลยอันนี้คือหน้าที่ของเราประจำเลย แล้วแล้วจะมีแบบมีเวรผลัดเปลี่ยนกันไหมว่าวันนี้คนโน้นทำวันนี้คนนี้ทำหรือว่าเป็นเราหมด
ไม่เราจะแบ่งกันแบบว่า
ครับ
มีทำเวร ทำเวรห้องน้ำห้องนอนระเบียงหน้าห้องบันไดอะไรแบบเนี้ย
อืม อันนี้คือ
เวรละสองสามคน
โอ้ครับแล้วเวลาทำเนี่ยมีใครมาตรวจสอบมีเช็คไหมเช็คดูไหมว่าอ่ามันสะอาดเพียงพอไหมได้มาตรฐานไหมมีมีใครบ้างไหม
มีค่ะ
เป็นเป็นใครครับส่วนใหญ่ครับผม
เป็น นิก่อย
นี่ก่อยก็คือนี่
ลูลูกอยะ
ครูรุกอยะเมื่อกี้ที่ออกวิดีโอนั่นเองนะครับผมโอ้นี่นี่คือมาตรการส่วนหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่น้องๆเนี่ยทำกันเป็นปกติและในส่วนของเรื่องของอาหารการกินนะครับผมอาหารการกินเนี่ยต้องถามก่อนว่าอย่างเมื่อกี้ทางคุณครูไฮฟ้าเนี่ยก็ได้เล่าให้ท่านพี่น้องฟังว่าเราจะมีการซาวเสียงก่อน นะครับซาวเสียงก่อนว่าน้องอยากกินอะไรแล้วในส่วนของการทำอาหารเนี่ยนะครับทำอาหารเดี๋ยวนะแม่ครัวนี่ชื่ออะไรนะแม่ครัว
โต๊ะเรียมค่ะ
โต๊ะเรียมนะครับผมโต๊ะเรียมเนี่ยเดี๋ยวถามถามกันซาเลยนะฮะโต๊ะเรียมเนี่ย ปกติแล้วเรากินอะไรแบบคือโต๊ะเรียมเนี่ยเขาชอบทำอะไรให้กินบ่อยๆมีไหม แต่กินประจำแล้วชอบอ่ะแบบชอบอ่ะ
ก็ เป็นข้าวผัด
ข้าวผัด ครับผมแล้วก็มื้อหนึ่งมื้อเนี่ยมีมีข้าวมีผักมีผลไม้เลยไหม
มีค่ะ
ครับส่วนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือครบครบหมด แล้วในกระบวนการที่โต๊ะเรียมทำเนี่ยเราได้ช่วยอะไรโต๊ะเรียมไหมหรือว่าเราทำความสะอาดอย่างเดียวในเรื่องแบบถ้าเกิดเสร็จแล้ว
ก็ ก็มีช่วยบ้างแบบว่าจัดของเตรียมของอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็คือจัดของเตรียมของนี่คือระดับชั้นไหนบ้างที่ช่วยกันทำครับผม
ก็ช่วยกันได้ทุกคน
โอ้โอเคนะครับดีละนะครับเป็นเรื่องที่ดีครับผมท่านพี่น้องเพราะว่าน้องๆเนี่ยต้องมีส่วนในการแบบช่วยเหลือดูแลกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเนี่ยได้ผลักดันผลักดันและทำได้มีโอกาสทำอาหารบ้างไหมครับทั้งสองคนเลยทั้งกันซาแล้วก็อัสลินา ได้ได้มีโอกาสทำไหม
มี มีค่ะ
ฝึกทำนี่คือมีไหม
ได้
มีค่ะ
มี
ไม่ได้ทำแบบว่าทั้งหมดแต่ว่า
ครับ
ช่วยโต๊ะแบบว่า หั่นเนื้อหั่นไก่ผักอะไรพวกเนี้ยเออ
ชอบชอบหั่นอะไรส่วนใหญ่เรา
หนูไม่ชอบหั่น
ไม่ชอบหั่นแต่ชอบอย่างอื่นชอบเตรียมในเรื่องอื่นนะครับผมโอ้ก็ก็ถือว่าเป็นการฝึกในตัวเราเองนะครับผมทีนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าในแต่ละในแต่ละวันเนี่ยอาหารทั้งหมดสามมื้อนะครับเราก็จะรับสารอาหารครบถ้วนอย่างเพียงพอเลยทีเดียวนะครับผมครับถามคุณครูไฮฟ้านิดนึงนะครับว่า จากการที่เราดำเนินโครงการนี้มาในบ้านของเราคือมันเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำละก็คือในเรื่องของความสะอาดก็ดีในเรื่องของอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ดีเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาจะได้รับอะไรจากการที่เราดำเนินโครงการนี้ครับเรียนให้ท่านผู้ชมฟังสักเล็กน้อยนะฮะ
คือจากการที่ทำโครงการนี้อะค่ะคือ
ครับ
หนึ่งน้องได้กินอาหารที่มีประโยชน์
ครับ
อ่าแล้วก็ถูกคือสะอาดเพราะว่าเรามีแม่ครัวของเราอยู่แล้วค่ะสะอาดแน่นอน
อืม อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อ่า แล้วก็หลักหลักๆก็คือเราเวลาที่น้องได้กินอาหารดีแล้วก็อร่อยถูกปากเขาด้วยเนี่ย
อืม
คือเขาจะมีความสุข
ครับ
ทั้งอ่าจิตใจค่ะ
ครับดูดูน้องสองคนมายิ้มมาเลยนะครับผมอันนี้ก็มีความสุขครับเพิ่งกินอาหารเย็นกันมาใช่ไหมครับดีมากครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะฮะที่ทางบ้านไทยรัฐของเราเนี่ยเราดูแลน้องๆเนี่ยครบวงจรเรียกได้ว่าในทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของพื้นที่การดูแลเขาให้มีมารยาทอิสลามนะครับในเรื่องของอาหารการกินก็ดีเรื่องความสะอาดต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราปลูกฝังให้กับน้องๆเนี่ยได้รับในสิ่งนี้นะครับผมครับก็มาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางบ้านของเราเนี่ยก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าท่านพี่น้องท่านใดที่อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกับเราในการที่จะเลี้ยงอาหารนะครับต้องถ้าเกิดคุณครูไฟฟ้าครับถ้าหากว่าท่านพี่น้องเนี่ยอยากจะเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆท่านพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะฮะอยากจะเลี้ยงน้องๆเนี่ยนะฮะติดต่อมาทางไหนยังไงได้บ้างครับ
ค่ะก็คือสามารถติดต่อมาทางเฟซหน้าเพจอะค่ะของ
ครับ
บ้านหทัยรักได้เลยค่ะ
ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะที่ขึ้นหน้าจอค่ะ
ครับผมหรือที่
แล้วนี่แล้วก็อีกหนึ่งก็คือเป็นเบอร์ติดต่อของบ้านหทัยรักค่ะ
ครับ ครับผมก็คือเบอร์ศูนย์ เก้า อ่า ศูนย์ เก้า เจ็ดนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสอง สาม หนึ่ง เจ็ดเบอร์นี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีอันนี้เราเรามีไหมครับว่าอย่างเดือนนี้เต็มแล้วหรือว่ายังไงหรือว่าได้ทุกวันแล้วแต่เลย
คือเราจะรับ
ครับ
อ่าเสาร์อาทิตย์อะค่ะถ้าเลี้ยงอาหารเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์น้องไปเรียนสามัญใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ ครับ
น้องจะไม่อยู่บ้านแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือน้องจะเรียนฟารดูอินที่ที่บ้านหทัยรักแล้วก็อ่าถ้าเลี้ยงอาหารกลางวันก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะ
ครับ ครับและอย่างวันธรรมดาถ้าหากว่าถ้ามีน้องเนี่ยคือเหมือนกับอาจจะไม่ได้มาเลี้ยงหรอกแต่ว่าอยากจะเข้ามาให้พวกข้าวสารอาหารแห้งอะไรเนี่ยสามารถทำได้
ก็สามารถทำได้ค่ะ
ครับโดยติดต่อช่องทางเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าครูแม่อยู่ในออฟฟิศตลอดค่ะ
ครับผมท่านพี่น้องครับนี่คือโอกาสที่ดียิ่งนะครับท่านพี่น้องสำหรับท่านพี่น้องท่านใดที่อยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะร่วมกันนะฮะกับพวกเราในการที่จะดูแลน้องๆในเรื่องของอาหารการกินต่างๆที่สู่สุขสุขลักษณะนะครับท่านพี่น้องสามารถที่จะมาร่วมกันนะครับก็ทางหลายช่องทางนะครับในเรื่องของ Facebook เนี่ยเราก็มีแอดมินในการรับเรื่องนะครับหรือว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์ซึ่งเราขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ท่านพี่น้องสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเติมเต็มกับเรานะครับในการที่พี่น้องนั้นจะได้มาทำบุญกันนะฮะแล้วก็ได้ร่วมเลี้ยงอาหารกับน้องๆนะครับมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอยู่กับน้องๆทั้งหมดสองท่านแล้วก็คุณครูแม่หนึ่งคนนะครับมากันที่นะครับ อยากจะถามน้องๆนะครับก็น้องๆมีอะไรที่อยากจะเชิญชวนนะฮะอยากจะเชิญชวนให้กับท่านพี่น้องเนี่ยตอนเนี้ยท่านพี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเห็นแล้วว่าเอ้ยโครงการเรามีแล้วก็อยากจะร่วมเลี้ยงอาหารกับเรานะครับอ่าใครเชิญชวนนะเราสองคนนะครับผมูอ่านะครับก็จะเป็นอัสลินานะครับอัสลินามีอะไรที่อยากจะเชิญชวนท่านพี่น้องที่มาร่วมเลี้ยงอาหารกับเราครับเชิญครับ
หน ก็คือทุกท่านเลยที่มีความสามารถแบบว่าไม่ว่าจะมาเลี้ยงอาหารหรือว่าบริจาคข้าวของอะไรแบบนี้ก็เชิญมาได้ตลอดเลยค่ะยินดีต้อนรับ
ครับ ครับผมก็โอ้โหนะฮะท่านพี่น้องได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับก็ขอให้ท่านพี่น้องนะครับผมได้ร่วมกันนะฮะติดต่อมาทุกช่องทางเลยนะครับกันซาครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงท่านพี่น้องที่ได้มาร่วมเลี้ยงอาหารกับเราในทุกสัปดาห์นะครับขอเรียนเชิญฮะ
ก็คือว่าอยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะที่เอาของมาบริจาคหรือว่ามาเลี้ยงข้าวเพราะว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีก็จะ แบบไม่มีพวกเราก็จะไม่มีปัจจัยในการดำรงชีวิตและทีนี้ก็คือ ทำให้เราอะนะ มีความสุข
อืมครับ
เอาของเล่นมาให้เอาขนมมาให้เอา
ครับ
ข้าวมาให้อย่างนี้
ครับผม
แล้วก็ขอให้อัลเลาะห์ทรงตอบแทนค่ะ
ครับนี่ครับท่านพี่น้องครับมาจากใจของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ยินอย่างนี้นะครับท่านพี่น้องนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่ท่านพี่น้องนั้นจะได้ร่วมกันกับเราในการที่จะมาร่วมกันนะครับมอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆนะครับท่านพี่น้องครับแหมเวลาของเราวันนี้นะครับก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับผมอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการอุ่นไอรักบ้านพักพิงและแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับต้องขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ